ดีค่ะ พบกับรายการคั่นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวัน pre-order ของแบรนด์ Souri นะคะ ก็คือแบรนด์ขนมของน้องวินนี่เองค่ะ รอบนี้นะคะจะเป็นการ pre ขนม รูปทรงคือเป็นขนมมาเดลีนนะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่าน แคปชั่นใน IG ของ Souri กันนะคะ กว่าจะเป็นขนมมาเดลีนหน้าตาน่ารักในวันนั้น อ๋อ ในวันนี้นั้นขอโทษค่ะ ทางร้านได้ผ่านการคัดสรรตั้งแต่พิมพ์อบขนม รวมถึงวัตถุดิบต่างๆ ที่นำมาใช้โดยผสมผสานกันจนออกมาเป็น 8 รสชาตินะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนสายหวาน สายเปรี้ยว สายสุขภาพ คอกาแฟ ก็สามารถทานได้ เพราะเรารวบรวมไว้ให้แล้วใน Souri มาเดลีน Collection Box ในราคากล่องละ 649 บาท ไม่รวมค่าส่งนะคะ โดยจะเปิดให้สั่งจองในวันเสาร์ คือวันนี้ที่ 18 กันยา เวลา 12.30 น.เวลาประเทศไทยนะคะทุกคน รายละเอียดเนี่ยสำหรับค่าขนส่งโดยรถควบคุมอุณหภูมิ เพราะว่าขนมเนี่ยมันจะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่คงที่นะคะ กทม. ทุกๆ 1-6 กล่องเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 120 บาทค่ะ ปริมณฑล ปทุมธานี นนทบุรี แล้วก็สมุทรปราการเนี่ยจะอยู่ 1-2 กล่องราคา 120 บาทนะคะ แล้วก็ตามเรทก็คือ 3-4 กล่องเนี่ย 140 ทุกๆ 5-12 กล่องเนี่ยจะอยู่ที่ 160 บาทค่ะ ต่างจังหวัด 1-2 กล่องราคา 150 บาท 3-4 กล่องเนี่ย 180 บาทค่ะ 5-6 กล่อง 210 บาท แล้วก็ทุกๆ 7-12 กล่องเนี่ยจะอยู่ที่ 240 บาทค่ะ แล้วก็ 3 จังหวัดชายแดนใต้นะคะ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส แม่ฮ่องสอนนี่นะคะ ก็เกาะต่างๆนะคะ จะบวกเพิ่ม 100 บาทจากราคาต่างจังหวัดนะคะ ก็คือ ถ้าเราอยู่ 3 จังหวัดเนี่ย ชายแดนใต้เนี่ย ก็บวกจากค่าส่งปกติไปอีก 100 บาทนะคะ คือมุกอยากจะย้ายจังหวัดมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ คือแบบว่า สั่งของลูกชายแล้วแบบโอ๊ย บวกเพิ่มอีก 100 แต่ไม่เป็นไรค่ะ รักเขา มาเดลีนนะคะ เป็นขนมพื้นเมืองที่เป็นขนมเค้กชิ้นเล็กๆนะคะ และเป็นขนมพื้นเมืองของเมือง เกอร์โมซีนะคะ ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ มันจะคล้ายๆรูปหอยนะคะ คือน่าทานมากค่ะ คือแม่ก็ไม่เคยรู้หรอกนะว่าเคยมีขนมแบบนี้ในประเทศในจักรวาลนี้นะคะ แต่ว่า คือก็ต้องซื้อกินเพราะว่าลูกชายขาย คือก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนว่ามันมีขนมแบบนี้ด้วย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสายแบบสายคุกกี้ สายเค้ก สายแบบ มาการองอะไรแบบนี้เลย เมื่อก่อนคือไม่ได้เป็นสายนี้เลยค่ะ แต่ว่าจะต้องสั่งค่ะรอบนี้คือ ต้องสั่ง pre-order แน่นอน คือมันน่าทานมากเพราะมันมี 8 รสชาติค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะทุกคนวันนี้นะคะ วันที่ 18 เวลาเที่ยงครึ่งนะคะ เราจะไปจอง pre-order พร้อมๆกันนะคะ จะเป็นบล็อก เป็น collection box นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจองพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นข้อความของ IG ของ Souri นะคะ add ไลน์นะคะ Souri.bkk นะคะ หรือคลิกจากลิงก์ที่หน้า IG ได้เลยนะคะ 2 นะคะ ส่งไลน์มาหาเราวันที่ 18/9/2021 เวลา 12:30 น.ยึดตามเวลาประเทศไทย โอ้โห สุดยอดมาก พร้อมระบุ ที่อยู่สำหรับจัดส่งจำนวนกล่องที่ลูกค้าต้องการนะคะ เช่น ชื่อเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรนะคะ ที่อยู่ 10/00 หมู่บ้านสโนบาร์ โอ้โห ถนนยิ้มสยาม <laughs> คือน่ารักไปอีกอะเพื่อนๆ ข้อที่ 3 นะคะ ทำใจให้สบายๆค่ะ รอการ confirm ออเดอร์จากทางเรานะคะ โดยเราจะไล่ตอบยึดตามเวลาที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะคะ ดังนั้นรบกวนไม่พิมพ์ซ้ำนะคะ ลูกค้าค่ะ ไม่พิมพ์ซ้ำนะคะ 5 รอรับขนมไปทานอร่อยได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสั่งกันนะคะเพื่อนๆ <coughs> add ไลน์ Souri นะคะ Souri.bkk นะคะ แล้วก็ add เพิ่มเพื่อนไปเลยค่ะ step ที่ 2 นะคะ step ที่ 3 เนี่ยก็คือ เราพิมพ์ชื่อแล้วก็พิมพ์จำนวนกล่องที่ต้องการไปได้เลยนะคะ ต้องการ 1 กล่อง 2 กล่อง 3 กล่องพิมพ์ไปเลยค่ะ step ที่ 4 นะคะ รอ confirm จากแอดมินนะคะ แล้วก็ค่อยชำระเงินค่ะ หลังจากนั้นก็ชำระเงินนะคะ ไปโอนเงินเรียบร้อยปุ๊บ ระบบมันจะเด้งอัตโนมัติเลยนะคะ ปึ๊บ อันนี้คือรอสินค้าเลยค่ะ เพราะว่าทางแอดมินนี่ได้ยืนยันออเดอร์ของคุณแล้ว ก็จะเขียนว่า order number นะคะ ก็รออย่างเดียวค่ะ ตอนนี้คือทำการจอง ขนมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็รออย่างเดียวนะคะ หวังว่าวันนี้นะคะ ทุกคนน่าจะทัน ขนมคอลเลกชันนี้ของน้องวินนะคะ ขอให้ทุกคนทันนะคะ เพราะว่าเนี่ยคือ CEO เขาอะตั้งใจทำทุกอย่าง คือเรื่องของกินเนี่ย CEO ก็ใส่ใจรายละเอียดเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นไอศครีม เอาเวลาโต้ แล้วก็มา Souri Souri นี่คือแบรนด์แรก คือน้องใส่ใจมาก ดูกลีบขนมเพื่อนๆ ดูกลีบขนม คือมัน ต้องเป็นคนรักจริงๆอะรักการทำขนม น่าจะเป็นเจ้าแม่ขนมหวานได้เลยนะ น้องวินเนี่ย ไปออก MasterChef Thailand ดีกว่า คือน้องเก่งมากเพื่อนๆ คือยังไงอะอวยลูกเองอะ แต่ลูกเองอะมันแบบลูกตัวเองมันน่าอวยไง ลูกตัวเองมันเก่งไง ซึ่งถ้าเราไม่ชมลูกตัวเองแล้วเราไปชมใคร คือมันคือเก่งจริงๆอะเด็กคนเนี้ยพัฒนาฝีมือเร็วมาก โอ้ย แล้วเพื่อนๆคิดยังไงบ้างคะ เพื่อนๆจะสั่งจองกันทันหรือเปล่า คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ